3 วิธีตัวช่วยสำหรับคนผมบางที่จะทำให้คุณมีผมที่ดูหนาขึ้น และกลับมาดูดีได้อีกครั้ง วิธีที่ 1 Hair Fiber ตัวช่วยเร่งด่วนของคนผมบาง ต้องออกงานด่วนแต่ผมบางหัวล้านเป็นหย่อมๆ คำตอบก็คือ Hair Fiber ช่วยปกปิดผมบางภายใน 1 นาที วิธีที่ 2 การปลูกผมถาวร การปลูกผมถาวรช่วยแก้ปัญหาผมบางศีรษะล้าน และสามารถสร้างแนวไรผมในรูปแบบที่คุณต้องการได้ สาวๆที่มีปัญหาหน้าผากเถิกก็สามารถที่จะปลูกผมถาวรได้นะคะ ผมที่ปลูกไปแล้วก็จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตไม่กลับมาร่วงอีกครั้ง วิธีที่ 3 การกินยาและทายา สำหรับคนที่ยังกลัวการปลูกผม การทานยาและทายาก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยชะลอความรุนแรง พร้อมทั้งกระตุ้นรากผมใหม่ได้อีกด้วยค่ะ หากใครมีปัญหาผมร่วงผมบางศีรษะล้าน เข้ามาปรึกษาคุณหมอที่ศูนย์ปลูกผมถาวร Drorn Clinic กันค่ะ